อันนี้ sparring กันใช่ไหมโอเค ชื่อ
ฟิวประตูขาว
ฟิลประตูขาว นี่สูงร้อยแปดสิบกว่าเนี่ย
ผมคิมกุนเชียงครับเฮ้ยหยงชุนครับ
คุณเชียงโอ้โดนแซวบ่อยใช่ไหมว่าคุณเชียงเนี่ย โอเคยงชุน ไปเลยไปเลยสามนาที
สองนาทีนะครับ
สองนาทีโอเคสองนาที อุ้ย มวยหยงชุนเป็นไง ล้อมหน่อยล้อมหน่อย ลื่นลื่นมันลื่น พิมพ์ save อยู่ไหมตัวตัวใหญ่มากเลย ล้มไปด้วยกัน <laughs> โอ้โห
ถ้าถ้าผมไม่กินน้ำตาลเลยวันนึง
โอ้ย โอ้ย ช่วยช่วย save หน่อย เก้าแปดเจ็ด หก ห้า หมดเวลา โอ้ ให้การรู้ได้ไงเนี่ย เป็นยังไงเจอหยงชุนโอ้โห เป็นไงบ้างหยงหยงชุน
ยอดครับ ชกยากครับ
ใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้จริงครับ
โอ้โห
แก้ทาง boxing ยอด
โอ้
ยิบยิบมันในชีวิตจริงเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ ลงเข้าไปวันนี้สุดยอดเลย
ตัวสูงด้วยเขาโอเค
กุนเชียง ครับผม